นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะครูก็จะมาแจ้งเรื่องเกี่ยวกับการสอบในอาทิตย์หน้านะคะ เตรียมตัวกันหรือยังคะ
เตรียมแล้วค่ะ
โอเคดีมากค่ะ ไม่ได้ค่ะ มีใครจะส่งงานไหมเดี๋ยวเราไปส่งให้
เรา
เราเราฝากส่งด้วย
โอเค
อันนี้ด้วย
ได้ได้ได้โอเค คุณข้าวงานมาส่งค่ะ
เอาวางตรงนี้ได้เลยค่ะ
เฮ้ย มาข้อสอบนี่นา เพื่อนๆเรามีอะไรจะบอก
อะไรหรอ
นี่ เนี่ยข้อสอบ
มันจะดีเหรอ เดี๋ยวเราไปฟ้องครูนะ
ทำไมอ่ะ จะฟ้องก็ฟ้องเลย
ถ้าเราดูเฉลยข้อสอบ มันก็ง่ายนะ จะได้ไม่ต้องอ่านหนังสือ
แต่ก็ไม่ถูก
เฮ้ยเราเป็นเลขที่อะไรหรอ
เราได้อยู่หน้าห้อง
หน้าห้อง นี่นี่นี่เราอยู่เลขที่หนึ่ง ถูกแล้วถูกอันนี้แล้วเราแล้วก็อันนี้
ไปจากไหนอะ ดูเลยชื่อกันใช่ไหมคะ ค่ะ เสร็จแล้วเข้าห้องสอบได้เลยนะ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นการสอบปลายภาคของนักเรียนชั้นม หก ในคาบเช้าเราจะสอบวิชาแรกก็คือวิชาภาษาอังกฤษ มันจะมีอยู่สองตอนนะคะ ตอนที่หนึ่งให้เรากากบาทฝนค่ะฝนอ่ะฝนแล้วก็ อันที่สองนะคะเราก็จะเขียนข้อเขียนลงไปนะครูแจกแจกกระดาษเลยอ่ะ ห้ามลอกกันนะคะ มี
โอเค
หาให้นักเรียนเริ่มทำข้อสอบได้เลยค่ะ ต้องดูไหม โอเคเดี๋ยวอ่าน โอเค หมดเวลาแล้วค่ะนักเรียน เขียนข้อสอบ เดี๋ยวครูจะไปเช็คเองนะคะ ค่ะ เชิญออกห้องสอบได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนครูได้ยินมาว่า มีการทุจริตการสอบใน ปลายภาค ใครรู้ตัวว่า ทุจริตในการสอบให้ไปห้องปกครองเวลานี้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะลุกเลยค่ะ
ดึงออก
แล้วก็เดี๋ยว